ตอนนี้กำลังจะออกไปถ่ายคลิปนะคะ ไปด้วยกันเลยนะคะ นี่นะคะแม่พึ่งก็อยู่ที่กดไข่กาชาปองแล้วค่ะ ก็จะมีกาชาปองหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวจะหาดูว่ามีสกุชชี่ไหม ด้านนี้ก็มีนะคะ ส่วนมากร้านนี้จะไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้เมื่อกี้แม่เพิ่งลองหมุนไปแล้วนะคะ แต่ว่าลืมกดถ่ายวิดีโอค่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าไปถึงบ้านเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ ว่ามันจะใช่สกุชชี่ไหม เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันดีกว่านะคะ ร้านนี้ ร้านนี้น่าจะไม่มี เอ้ย อันนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ล่ะคะ อันนี้เป็นไฟฉายนะคะ ไม่มีแล้วมั้งเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันนะคะ นี่อันนี้ใช่ไหม น่าจะใช่สกุชชี่แน่เลยอะ เป็นรีเมนต์เป็นของจิ๋วนะคะ เดี๋ยวแม่จะลองหมุนไปนะคะ โอเค ตู้ต่อไปนะคะ แม่เห็นอันนี้เป็นเป็ดนะคะ น่าจะเป็นของจิ๋วอะไรสักอย่าง เดี๋ยวค่อยๆดู อันนี้ที่แม่อยากได้มากเมื่อวานอะ มันน่าจะนิ่มๆหรือเปล่า มันเป็นสายไหมนะคะ มาในราคาสองร้อยเยนนะคะ โอเค เดี๋ยวจะลองหมุนดูนะคะ ได้มาแล้วนะ กล้องสั่นขออภัยนะคะ เพราะถือมือเดียว จะถ่ายมือเดียว โอเคได้มาแล้ว แสงจ้ามากเลย แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่พึ่งเอาไปรีวิวให้เมื่อถึงบ้านนะคะ โอเค อันต่อไปนะคะ ที่แม่เห็นเมื่อกี้ นี่นะคะ เป็นไข่นะคะ เห็นไหม นี่เป็นไข่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขนมปังที่เป็นหน้า เอาอันนี้ก่อนดีกว่า สามร้อยเยนนะคะ เป็นสกุชชี่นะคะ ได้มาแล้วนะคะ นี่โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยได้อันนี้ค่ะ ได้อันนี้ โอ้ยน่ารักมากๆเลยอ่ะ ว้าว ของใหม่เรา อันต่อไปนะคะ จะหมุน อันไหนดี นี่ อันนี้เป็นของจิ๋วน่ารักมากเลย อุซากิ อุซากิแปลว่ากระต่ายนะคะ อืม เอาอันไหนอีกดี เอาอันนี้อีกอันดีกว่า เพราะมันน่ารักมาก อันนี้
No，中毒了。
โอ้ยขอให้ได้อันอื่น จริงๆนะ กาสปองที่เขาไปขายราคาแพงกว่าเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราไม่สามารถเลือกได้นะว่าเราจะได้อันไหน ก็แล้วแต่ดวงเรา เขาก็เลยต้องหมุนหลายรอบนะคะ ซึ่งก็ต้องเสียตังค์เยอะนะคะ ครั้งหนึ่งก็ร้อยบาทนะคะ ได้มาแล้ว ว้าย ได้อันนี้ ได้อันนี้ค่ะ ดูดูดู โอ้ยน่ารักมากเลย นี่ อันนี้นะคะ
那么爽。
เดี๋ยวเราขอตัวไปแลกเหรียญก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่าแม่ผึ้งจะหมุนอะไร เดี๋ยวร้านเขาจะปิดแล้วนะคะ ฝนก็ตก ขอตัวเก็บไข่กาชาปองก่อน โอเค อันต่อไปนะคะ แม่ผึ้งจะเลือกเอาอันนี้นะคะ สามร้อยเยนเหมือนกันนะคะ เฮ้ย อันนี้สองร้อยเยน ไม่รู้ว่ามันจะใช่สกุชชี่ไหม ได้มาแล้วนะคะ อันนี้คือไข่ไข่ แบบนี้นะคะ โอ้ยตื่นเต้น เดี๋ยวเอาไปรีวิวให้ดูนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มจะปิดร้านกันแล้วนะคะ อันนู้นก็จะมีไข่กาชาปองอยู่นะคะ แต่เข้าไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาปิดเขาเก็บแล้วนะคะ ฝนตกปล่อยๆนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ตื่นเต้นอยากเปิดไข่กาชาปองแล้วอ่ะ เดี๋ยวอีกประมาณห้านาทีจะถึงบ้านแล้วนะคะ จะรีบเปิดให้ดูเลยนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง นี่นะคะคือของที่แม่ไปหมุนมาจากไข่กาชาปองนะคะ แม่ชอบไอ้ตัวนี้มากเลยที่เป็นไข่อ่ะ เดี๋ยวแม่จะไปหมุนมาให้ครบคอลเลกชันเลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ซากุจินะคะ เป็นพวงกุญแจนะคะ ซึ่งมันน่ารักมากๆค่ะยูจัง แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมามาเล่นด้วยค่ะ นี่เลยเห็นไหม มันจะมีขนมปังหลายแบบมากๆเลยนะคะ ซึ่งแต่ละแบบมันน่ารักมากอ่ะ ให้ต่อ เนาะ เดี๋ยวเล่นด้วยนะคะ รอสักครู่นะคะ ถ่ายวิดีโอเสร็จเดี๋ยวมามาจะเล่นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสายไหมลูกแกะนะคะ น่ารักมาก โอ้ยเห็นแล้วก็จะสะสมให้ครบทุกอันเลยค่ะ อันนึงมีกี่คอลเลกชันนะคะ แม่จะเหมาให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหมุนมาใหม่นะคะ ก็ของที่แม่ไปหมุนได้จากไข่กาชาปองนะคะ วันนี้ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าทุกคนอยากได้นะคะ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เผื่อแม่ผึ้งจะจัดกิจกรรมนะคะ ก็เป็นของที่มาจากญี่ปุ่นนะคะ ต้องมาหมุนที่ญี่ปุ่นอย่างเดียว ที่เมืองไทยอาจจะยังไม่มีหรือมีแม่ก็ไม่รู้นะคะ ยังไงอย่าลืมติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกับอย่าลืมกดกระดิ่งและกด
แม่ผึ้ง
subscribe แม่ผึ้งด้วยนะคะ นี่คือน้องยูจังนะคะ ยูจังกำลังงอนแม่ผึ้งนะคะ เพราะว่าอยากเล่นด้วย แม่ไปหมุนไข่กาชาปองมาแป๊บเดียวค่ะลูก เดี๋ยวมาเล่นด้วยนะคะยูจังค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้แม่ผึ้งด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนดูคลิปแม่ผึ้งจบแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปยูจังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยูจังลงคลิปทุกคนก็รีบไปเม้นเลยนะคะ เพราะว่าจะแจกสกุชชี่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ